สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในคลิป สิบสอง ราศี แต่คลิปเนี้ยเป็นคลิปของดาวศุกร์ย้าย ซึ่งดาวศุกร์เขาจะย้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนจากราศีกันมาที่ราศีตุล จะอยู่ที่ตุลเนี่ยจนถึงวันที่ สิบหก ตุลา และได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือเป็นเกษตร อยู่ในเรือนสุภาของคุณ เราก็มาดูว่าราศีกุมเนี่ยดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนอะไร ดาวศุกร์ของคุณเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุอยู่เรือนสุภะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่เรือนสุภะอีก ในหนึ่งเดือนเนี้ย ถือว่าดาวศุกร์คุณได้ตำแหน่งดีนะ นี่คือดาวจรนะคะ ก็มีเรื่องอะไรบ้าง ก็เป็นเรื่องของ เอ่อ คุณก็จะมี เอ่อ ญาติพี่น้อง คนในครอบครัวคุณเนี่ยสนับสนุนตัวคุณช่วยเหลือตัวคุณด้วย หรือบางคนเนี่ยจะนำบ้านรถที่ดินเนี่ยไปทำ สิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เกิดประโยชน์ก็ได้ เช่นบางคนอาจจะมีรถ อาจจะไปเนี่ย ขับแกร็บขับอะไรประมาณเนี้ยที่ รถเช่าทำรถเช่าก็ได้ของแต่ละคนนี่คือการยกตัวอย่างนะ ทีนี้ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่เรือนสุภะก็มองว่า สิ่งที่คุณคิดหรือเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เนี่ยในเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จ หรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะลงมือทำไปบ้างแล้วล่ะ เดือนนี้คุณจะเห็นผลก็ได้นะ หรือบางคนน่ะ อาจจะด้วยความดีบุญกุศลของคุณเนี่ยจะส่งเสริมให้ตัวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จเกิดขึ้นก็ได้ในเดือนนี้ บางคนก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณพ่อช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณด้วย อ่าหรือบางคน หรือบางคนคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวคุณเนี่ยอาจจะมีการสนใจไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ อันนี้คือต้องดูแต่ละคนนะ หรือบางคนก็อาจจะมีการอืมเรียกว่า ได้ มีความสุขกับ คนในครอบครัวคุณเอง กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ทำให้มีความสุข อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะ ทีนี้ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยทางโหราศาสตร์นะเขาบอกว่าดาวศุกร์เป็นตัวแทนของดาวการเงินกับเรื่องความรักก็ได้ เรามองในมุมคนโสดก่อนเนี่ย คนไอ้โทษนะคะ มองในมุมคนที่มีคู่ก่อนนะ คนที่มีคู่เนี่ย ก็มองว่าคุณก็จะมีความสุข เพราะอยู่ในเรือนสุภะใช่ไหมดาวความรักอยู่เรือนสุภะคุณจะมีความสุข อาจจะมีพากันเดินทางท่องเที่ยวหรือซื้อของขวัญให้ซึ่งกันและกันก็ได้ มีความรักมีความเข้าอกเข้าใจด้วยกัน อันนี้คือเป็นเรื่องดี ถ้า แต่ มองว่าถ้าบางคนน่ะ ถ้าเราดูเขาเรียกว่าสมมุตินะ บางคนนะ นี่บางคนนะคะ นี่คือดาวจรนะ เพราะว่าอันนี้ต้องดูไปประกอบดาวจรด้วยว่า อย่างบางคนเนี่ย ถ้าในพื้นชะตาเดิมคุณเป็นแบบนี้เลย เนี่ย ศุกร์ก็เป็นเกษตร อยู่เรือนสุภาพเนี่ย อันนี้คุณมีความสุขแน่ๆ แต่ก็ดูอีกประกอบว่า ในเรือนปัตตานีของคุณเนี่ย เรื่องความรัก การมีคู่ครองคุณน่ะ จะดีไหม อันต้องไปดูประกอบอันนี้ด้วยในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคน แต่ทีเนี้ยดาวจรน่ะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี ถ้าเรามองในเรื่องของคน เอ่อ คนโสด คนโสดเองเนี่ย นะคิดว่าคุณจะเจอคนที่ถูกใจ คนนี้ก็เป็นคนที่ เอ่อ มีความสุภาพ มีความเรียบร้อย เป็นคนมีเสน่ห์ เจอจากการ อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้ก็ได้ หรือเจอจากการ อ่า การเดินทางต่างประเทศก็ได้นะคะ แล้วก็คนคนนี้ก็อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานเกิดขึ้นก็ได้ ก็ต้องมาดูนะว่าเป็นแบบไหนของแต่ละคน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เจอใครแล้วถูกใจแล้วเนี่ย ดูกันให้ดีๆ ใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจหน่อยนะ เพราะการใช้ชีวิตคู่เนี่ย มันไม่ได้ว่าเป็นเรื่องง่ายนะ อย่าลืมนะคะ การที่เราไปอยู่กับคนที่ คนละครอบครัวกับเราเนี่ย มันมีอีกหลายอย่างที่จะต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรกันของแต่ละคนนะ อันนี้ก็นักก็ฝากด้วยนะ ก็ว่าดูกันให้ดีกันค่ะ สำหรับชาวราศีกุมภ์ดาวศุกร์ย้ายก็มีแค่นี้นะคะ ก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปมากดตามกดแชร์ต่างๆเนี่ย ก็ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ ขอบคุณนะคะ